เย้จบคิว2แล้วครับวันนี้ wrap up แล้ววันนี้ก็มีอุปสรรคนิดหน่อยครับฝนตก นานด้วยแล้วก็อุปสรรคอย่างอื่นด้วยครับ
เปิดกล้องถ่ายทำกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซีรีส์ที่แฟนๆเฝ้ารอคอยข้ามฟ้าเคียงเธอ ที่ได้สองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์โคจรมาประกบคู่กันอีกครั้งค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาถึงการถ่ายทำเป็นคิวที่ 2 แล้วค่ะ เมื่อวานนี้ ซึ่งเรียกว่าก็ถ่ายกันแบบข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวค่ะ โดยจบคิวที่ 2 ในวันนี้วันที่ 21 สิงหาคมตอนเวลา 6:20 ค่ะ โดยทางสื่อโซเชียลข้ามฟ้าเคียงเธอก็ได้ออกมาประกาศว่า การถ่ายทำมีอุปสรรคเพราะฝนแต่ก็ผ่านมาได้ เพราะกำลังใจจากทุกคนเจอกันใหม่คิวหน้านะคะท่ามกลางแฟนคลับที่ร่วมส่งกำลังใจชื่นชมทั้งสองหนุ่มซีนุนิวค่ะ
ไว้คน
ว่าเก่งมากๆ พักผ่อนกันเยอะๆนะคะ
ก็มีอุปสรรคนิดหน่อยครับฝนตก นานด้วยแล้วก็อุปสรรคอย่างอื่นด้วยครับแต่ว่า
ใช่
เราก็ลุยกันเต็มที่แล้วแหละเดี๋ยวเราไปเจอกันคิวหน้าครับวันนี้สนุกมาก
ฝากด้วยนะครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
เช้าแล้วครับเช้าแล้ว
เช้าแล้วป้าหนูกินข้าวกัน ข้าว
เราจะไปนอนแล้ว
อาบน้ำด้วยนะขออย่างเดียวกลับไปนอนแล้วก็อาบน้ำคลีนหน้าด้วยเมื่อวานคลีนหน้าเดียวไม่อาบนี่
ไม่ อาบแล้วเป็นแอเรียลมันไม่ต้องอาบน้ำมันมีทะเล เราจะไปนอนแล้ว
อาบน้ำด้วยนะขออย่างเดียวกลับไปนอนแล้วก็อาบน้ำคลีนหน้าด้วยเมื่อ
ไม่อาบแล้วเป็นแอเรียลมันไม่ต้องอาบน้ำมันมีทะเล
วานคลีนหน้าเดียวไม่อาบนี่
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ